สวัสดีค่ะ พบกับน้ำเพชรอีกแล้วนะคะในรายการ Inside NSM ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ผ่านองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถ้ากล่าวถึงอุโมงค์ของพลังงานนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยเรียนรู้มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของมนุษย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม และพลังงานจากดวงอาทิตย์ค่ะ และหลายคนทราบไหมคะว่าพลังงานเหล่านี้มีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์เราอย่างไรบ้าง เดี๋ยวลำเพชรจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอุโมงค์พลังงาน แต่ก่อนอื่น เราไปทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง ที่ค้นพบพลังงานก่อนดีกว่าค่ะ
เมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล มนุษย์ใช้ประโยชน์จากพลังงานลมเป็นครั้งแรก ในการแล่นเรือใบของอียิปต์ ใบเรือจะรับแรงลมที่ทำให้เรือแล่นไปได้ ต่อมาเมื่อ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล ก็มีกังหันลม ที่ใช้สำหรับโม่แป้งสาลีของชาวบาบิโลนสมัยโบราณ และ สอง ปีก่อนคริสตกาล อาณาจักรเปอร์เซียสมัยโบราณ ได้สร้างคานไม้ตรงกลางเป็นหินลับมีด ซึ่งตรงหัวคานจะมีใบพัดเพื่อรับแรงลม แนวคิดที่ใช้พลังงานลมในการบดแป้งสาลี ได้มีการใช้กันอย่างกว้างขวาง และได้ใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางยาวนานก่อนที่จะมีกังหันลมเกิดขึ้นในยุโรป การเริ่มต้นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ชาวยุโรปเริ่มนำแนวคิดเกี่ยวกับกังหันลมมาใช้ และในเนเธอร์แลนด์ได้มีการเอากังหันลมมาใช้จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เทคโนโลยีกังหันลมสมัยใหม่ เริ่มตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มีการนำมาใช้ในงานผลิตพลังงานไฟฟ้า ปั๊มสูบจ่ายน้ำ ในการผลิตไฟฟ้าได้จ่ายพลังงานไปแก่ชุมชนรอบๆโดยทั่ว อองตวน อองรี แบคเรล นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส เกิดในตระกูลที่มีนักวิทยาศาสตร์ถึงสี่รุ่น ตั้งแต่รุ่นปู่จนกระทั่งรุ่นลูก เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ร่วมกับปีแยร์กูรี และมารีกูรี หลังจากที่เขาถึงแก่กรรม ชื่อสกุลของเขาได้กลายเป็นหน่วยวัดกัมมันตภาพในระบบหน่วย เอส ไอ หรือแบคเรล เขียนด้วยสัญลักษณ์ บี คิว การค้นพบกัมมันตภาพรังสีของแบคเคอเรล เป็นการค้นพบขณะที่เขากำลังศึกษาแสงแดดเป็นตัวการ ที่ทำให้ธาตุยูเรเนียมปลดปล่อยรังสี X บังเอิญช่วงการทดลองไม่มีแสงแดดเป็นเวลา สองถึงสาม วัน เมื่อเขานำฟิล์มที่มีกระดาษห่อสารยูเรเนียมไปล้าง ปรากฏว่าที่ฟิล์มมีการเปลี่ยนแปลงที่เข้มกว่าช่วงถูกแสงแดดแบคเคอเรล จึงคิดว่าน่าจะมีรังสีบางอย่างถูกปลดปล่อยออกมาจากธาตุนั้นตลอดเวลา เมื่อเขาศึกษาพบว่ามีธาตุบางชนิดจะปลดปล่อยรังสีออกมาตลอดเวลา เรียกธาตุนั้นว่าธาตุกัมมันตรังสี ซึ่งมีสามชนิด คือ รังสีแอลฟา รังสีเบต้า และรังสีแกมมา เซลล์แสงอาทิตย์ถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดยแชปปิน ฟูลเลอร์ และเพียสัน แห่งเบเทเลโฟน โดยทั้งสามท่านนี้ได้ค้นพบเทคโนโลยีการสร้างรอยต่อ พี เอ็น แบบใหม่ โดยวิธีการแพร่สารเข้าไปในผลึกของซิลิคอน จนได้เซลล์แสงอาทิตย์อันแรกของโลก ซึ่งมีประสิทธิภาพเพียง หกเปอร์เซ็นต์ แต่ในปัจจุบัน เซลล์แสงอาทิตย์ได้ถูกพัฒนาขึ้นจนมีประสิทธิภาพสูงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในระยะแรก เซลล์แสงอาทิตย์ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับโครงการด้านอวกาศ ดาวเทียม หรือยานอวกาศ ที่ส่งจากพื้นโลกไปโคจรในอวกาศ ก็ใช้แผงเซลล์แสงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดพลังไฟฟ้า ต่อมาจึงได้มีการนำเอาแผงเซลล์แสงอาทิตย์มาใช้บนพื้นโลกเช่นในปัจจุบันนี้ เซลล์แสงอาทิตย์ในยุคแรกๆ ส่วนใหญ่จะมีสีเทาดำ แต่ในปัจจุบันนี้ได้มีการพัฒนาให้เซลล์แสงอาทิตย์มีสีต่างๆกันไป เพื่อความสวยงาม
หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานไปแล้ว ในช่วงหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอุโมงค์พลังงานแห่งนี้นะคะ ว่าจะมีของเล่นชิ้นไหนน่าสนใจ ไปดูกันเลยค่ะ